สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำผัดโหงวก๊วยมาฝากกันค่ะ ผัดโหงวก๊วยเป็นอาหารมงคลของชาวจีน สไตล์ภัตตาคารอาหารเหลาๆเลยค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยกุ้งสด อกไก่หั่นชิ้นพอดีคำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด พริกชี้ฟ้าแห้งทอด กระเทียม แปะก๊วย พุทราจีนเชื่อม ต้นหอม พริกหวานสามสี เกล็ดขนมปัง ไข่ไก่ หอมใหญ่ เห็ดหอม และเกาลัดค่ะ ไปเริ่มต้นทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะแกะเปลือกกุ้งออกก่อน ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัดหัวออกนะคะ ผ่าหลังดึงเส้นดำออกค่ะ และพอเราดึงเส้นดำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะผ่าหลังช่องเล็กนิดเดียวนะคะ เพื่อให้หางกุ้งสอดเข้าไปได้ ให้ได้ลักษณะประมาณตามในคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปให้ได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะทำเผือกลังนกกันค่ะ เราจะซอยเผือกเป็นเส้นๆนะคะ ซอยให้ได้แบบในคลิปเลยค่ะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยแป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ตามด้วยโรยเกลือเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถัดมานะคะเราจะนำเผือกปูลงในกระชอน ค่อยๆเรียง วางลักษณะคล้ายกระทงรังนกนะคะ วางเรียงให้ได้แบบในคลิปเลยค่ะ ใช้มือกดลงไปเล็กน้อยด้วยนะคะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาทอดกันค่ะ ในขั้นตอนการทอดเราใช้ไฟปานกลาง ค่อนมาทางอ่อนนะคะ เราจะใช้กระชอนอีกอันนึงกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเผือกเขาลอยขึ้นมาค่ะ เราจะค่อยๆกดลงไปจนกว่าเขาจะอยู่ทรงนะคะ แล้วพอเราทอดไปสักพักให้เรายกขึ้นมาดูนะคะว่าเหลืองหรือยัง ถ้ายังไม่เหลืองก็ทอดต่อไปค่ะ ทอดจนกว่าจะเหลืองเลยนะคะ แล้วพอเราทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอตัวเผือกเขาเริ่มอยู่ตัวแล้ว เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ค่อยๆแซะเผือกออกจากตัวกระชอนนะคะ แล้วทอดต่อไปจนกว่าจะเหลืองเลยค่ะ และพอเราทอดจนเหลืองได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ให้เรานำกระชอนอีกอันมาช้อนเศษที่อยู่ในน้ำมันออกด้วยนะคะ ได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทอดไก่กันค่ะ เราจะโรยเกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อให้มีรสชาตินะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะคลุกบางๆ ไม่คลุกหนาค่ะ และพอส่วนผสมเข้าเนื้อไก่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำใส่ลงในกระชอนค่ะ ก่อนทอดเราจะนำกระชอนแช่น้ำมันที่ร้อนแล้วก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำเอาไก่มาเรียง เพราะที่ว่าเวลาทอดไก่จะได้ไม่ติดกระชอนค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนำลงทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดจนกว่าเขาจะมีสีเหลืองทองสวยงามค่ะ และพอเราทอดไปสักพักนะคะ พอไก่เขาเซตตัวแล้ว ก็ให้เราใช้ตะหลิวนะคะ นำไก่ออกจากกระชอนได้เลยค่ะ และตอนนี้ไก่ของเราก็สีเหลืองสวยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไก่ไปพักไว้ค่ะ และเดี๋ยวขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะไปทำกุ้งกันค่ะ กุ้งนะคะ เราจะนำกุ้งชุบกับแป้งทอดกรอบ แล้วก็ชุบไข่ เราจะเหลือส่วนหางไว้นะคะ พอเสร็จแล้วนำลงไปชุบกับเกล็ดขนมปังค่ะ พอได้แบบนี้ก็นำลงทอดได้เลยค่ะ ในการทอดเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ และพอเราทอดมาสักพักจนเขามีสีเหลืองสวยงามเรียบร้อยแล้ว ก็ตักขึ้นพักได้เลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถัดมาตามด้วยกระเทียม ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ และพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมและเกาลัดลงไปค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แปะก๊วย ผัดให้เข้ากันค่ะ พุทราจีนค่ะ ถัดมาตามด้วยพริก3สีค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ มีผงปรุงรส น้ำมันหอย ถัดมาตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ และนี่ก็คือเหล้าจีนนะคะ เราจะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถัดมาตามด้วยไก่ที่เราได้ทอดไว้ค่ะ ต้นหอมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราชิมรสชาติได้นะคะ สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ ในการผัดเราจะผัดให้แห้งๆนะคะ และพอเราผัดแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดท้ายด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด และพริกแห้งทอด ใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ก็คือเผือกรังนกที่เราได้ทำไว้นะคะ ถัดมาเราจะนำกุ้งที่เราได้ทอดไว้ มาตกแต่งด้านบนได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับผัดโหงวก๊วยอาหารมงคลจีน สไตล์ภัตตาคารอาหารเหลาๆจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เป็นยังไงคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ รับรองรสชาติอร่อยมากๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ